มาอีกแล้วครับ งบหลักแสนได้ขับ Mercedes-Benz ตัวใหม่ คันนี้เหมือนเดิมนะครับ Mercedes-Benz A200 AMG ท็อปที่สุดออกห้าง 2 ล้านกว่าบาท วันนี้ประหยัดไปประมาณเกือบ 2 ล้าน เหลือ 899,000 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 17,000 บาท เลขไมล์90,000 เท่านั้น ประวัติศูนย์ครบ ภายนอก AMG จะได้เป็นกระจังหน้า Diamond Grille ลายนี้เลย แล้วก็กันชนหน้า AMG แบบนี้ไฟหน้า LED Daytime Running Light นะครับล้อ AMG ลายดาวแบบนี้เลย แล้วยางเพิ่งเบิกให้ใหม่ปี 24 เพิ่งเบิกเลย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้ามแบบนี้เลยมือเปิดเป็น keyless นะครับไม่ต้องใช้กุญแจ ภายในคันนี้จะได้เป็นภายในหนังสีดำตัดกับ Alcantara เบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory 3ตำแหน่ง AMG จะเป็นพวงมาลัยลายนี้นะครับต้องเป็น AMG ตัวท็อปนะถึงจะได้แบบนี้เป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมกับ paddle shift จอจะเป็นจอกลางยาวแบบนี้เลยพร้อมกับกล้องถอยด้วย ตัวควบคุมจะเป็น mouse pad สี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วคือตัวใหม่ออโต้นะครับที่นั่งด้านหลังไม่แคบเท่าไหร่นะครับคันนี้เหมาะสำหรับเด็กจบใหม่นะครับหรือพนักงาน เพราะว่าเงินเดือนประมาณ 20,000 กว่า 30,000 ซื้อได้แล้ว ที่เก็บของด้านหลังก็กว้างพอสมควรนะครับสำหรับรถเก๋งเหมาะสำหรับใครที่กำลังเข้ามหาลัยใหม่ๆ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะได้ขับเบนซ์ด้วย 899,000 เท่านั้น สนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรข้างล่างนี้และถ้าคุณไม่อยากพลาดรถดีๆของเราฝากติดตามไป3ช่องทางข้างล่างนี้ด้วย วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ